สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มิ้นจะมารีวิวตัวนี้นะคะ เป็นมาสคาร่าของน้องฉัตรนะคะ ซึ่งออกมาพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ามิ้นเพิ่งมีโอกาสได้ลองได้ใช้นะคะ ตัวนี้เนาะ วันนี้มิ้นอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ มิ้นมาเที่ยวเนาะ เห็นไหม มิ้นแต่งตัวพร้อมไปเที่ยวแล้วนะ อันนี้มิ้นว่าจะไปเที่ยวย่านเมืองเก่านะคะ มีใครเคยไปบ้างแล้วไหมคะ ตัวนี้นะคะ นี่ อันนี้มิ้นได้ลองใช้ไปบ้างแล้วนะคะ นี่เห็นไหม สิ่งแรกที่มิ้นชอบของมาสคาร่าอันนี้เลยนะคะ คือนี่เลย เห็นไหม ตัวแปรงมันมีความโค้งนิดๆอ่ะ เวลาช้อนขนตาเราเนี่ยรู้สึกว่า มันโอเคมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ อันนี้มิ้นยังไม่ได้ปัดนะ เดี๋ยวปัดให้ดูเลยนะคะ อันนี้มิ้นดัดขนตาไปแล้วนะ ขนตามิ้นมันไม่ค่อยงอนอ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวปัดให้ดูเลย ถือว่า ใช้ได้เลยนะคะ ราคาก็100กว่าบาทเกือบ200อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ เห็นไหม เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็หาซื้อง่ายนะคะ มิ้นซื้อจากร้านสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมงทั่วไปเลย ร้านที่คุณก็รู้ว่าใคร เห็นไหม คือปกติมิ้นจะไม่ชอบใส่ขนตาปลอมอยู่แล้วนะคะ เห็นไหม สองข้างเห็นไหมต่างกันเลยนะ แล้วก็ความพิเศษของมาสคาร่าอันนี้นะคะ อีกข้างนึงมันเป็นอันเล็กอะ เนี่ย อีกข้างมันจะเป็นอันเล็กๆแบบเนี้ย ใช้ปัดขนตาล่าง คือแบบโอเคมากเลย นี่เนี่ยขนตาล่างนี่ ตั้งตรงๆอย่างนี้นะ แล้วก็ลากลง เห็นไหม เห็นไหมมันดูคมขึ้นเลยอะ เป็นไงบ้างคะ เห็นไหมเห็นถึงความแตกต่างไหมคะข้างนี้ไม่ได้ปัด ข้างนี้ปัดแล้วมันดูคมขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวมิ้นขอตัวปัดอีกข้างนึงให้เสร็จก่อนเนาะนี่มิ้นก็ปัดมาสคาร่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ของน้องฉัตรตัวนี้นะคะ สำหรับที่มิ้นได้ลองใช้มานะคะ ถือว่า โอเคมากเลย ปัดได้ทั้งขนตาบนขนตาล่าง ใช้งานค่อนข้างง่ายนะ เห็นไหม ดูขนตาสิ โอเคเลยนะสำหรับสาวๆที่แบบ หาซื้อมาสคาร่าแบบหาซื้อง่ายๆ ตามร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ สามารถใช้งานได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็น waterproof อะค่ะ กันน้ำค่อนข้างดีเลย แล้วก็ มันมีทั้ง ปัดขนตาบนขนตาล่างแยกกัน ทำให้แบบบางคนแบบใช้อันปกติปัดขนตาล่างเนี่ย อาจจะมีความเลอะความอะไรได้ง่ายเนาะ แต่สำหรับอันเนี้ย ใช้งานง่ายมาก มีทั้งขนตาบนขนตาล่าง สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ สำหรับใครอยากลองไปหาซื้อกันได้นะ นี่ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ